สวัสดีครับแพทริกจากช่อง Easy IT นะครับวันนี้ก็กลับกับคลิปการสร้างกราฟบนโปรแกรม Excel อีกครั้งนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสร้างกราฟหุ้นนะครับที่สามารถที่จะโชว์เป็นในลักษณะ candlestick หรือกราฟแท่งเทียนได้นะครับ โดยเราจะเห็นว่าตัวกราฟจะมีหน้าตาลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือถ้าวันไหนที่ราคาหุ้นมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ กลับกันถ้าเกิดราคาหุ้นปรับลดลงก็จะเป็นสีแดงนะครับ โดยใน candlestick ตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวกราฟเส้นสีขาวตรงเนี้ยที่จะบอกว่าราคาหุ้นต่ำสุดอยู่ที่จุดไหนนะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่จุดตรงไหนนะครับ รวมถึงตัวกราฟเนี่ยยังสามารถที่จะใส่ตัว moving average หรือว่าตัวค่าเฉลี่ยของราคาปิดย้อนหลัง โดยที่เรากำหนดได้นะครับ ว่าเราอยากจะเอากี่วันนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมกำหนดเป็น 2 วันนะครับ หรือว่า 2 day moving average นะครับ หรือว่า 2 day MA นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะโชว์เป็นในลักษณะของเส้นประได้นะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะทำกราฟในลักษณะนี้ยังไงนะครับ ครับผมสำหรับขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆเตรียมข้อมูลก่อนนะครับ โดยข้อมูลเนี่ยผมจะใช้ข้อมูลจากเว็บ set.or.th นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ description ของคลิปนี้ไว้ให้นะครับ โดยข้อมูลตรงเนี้ยพอเพื่อนๆเปิดหน้าเว็บมาแล้วนะมันจะมีตัวราคาปิด ราคาเปิด ราคาสูงสุด ราคาต่ำสุดนะครับ โดยเราจะใช้แค่ 4 คอลัมน์นี้นะครับ โดยหุ้นที่ผมจะเอามาใช้ก็คือหุ้นที่มีชื่อว่า BEM ซึ่งหุ้นตัวเนี้ยจะเป็นหุ้นของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพนะครับ อันนี้ขอเล่า background หุ้นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย BEM นะครับ เกิดจากการ merge กันหรือว่าการรวมกันระหว่าง 2 บริษัท ก็คือบริษัทที่มีชื่อว่า BMCL นะครับ หรือว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ MRT ปัจจุบันที่เพื่อนๆ น่าจะเคยนั่งตัวรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ มารวมกับตัวหุ้นที่มีชื่อว่า BECL นะครับ ซึ่งหุ้น BECL คือหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด่วนกรุงเทพนะครับ ที่เราขับรถไปแล้วขึ้นทางด่วนนะครับสองตัวนี้มารวมกันเลยเกิดหุ้นที่มีชื่อว่า BEM นะครับ ซึ่งก็เป็นหุ้นที่เราจะนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะนำตัวหุ้นตัวนี้เนี่ยมาพลอตกราฟนะครับ โดยข้อมูลที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลที่ดึงมาจากเว็บตะกี้นี้แล้วครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีจุดสังเกตนิดนึงตรงที่ว่าผมจะเรียงตัวเดทใหม่นะครับ จากวันเก่าสุดมาจนวันล่าสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มันเป็นลักษณะนี้เพราะว่าในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อมูลใหม่เข้ามานะครับ จะได้เติมตรงข้างล่างง่ายๆเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมาแทรกข้างบนหรือว่าปรับกราฟใหม่นะครับ โดยตรงเนี้ยก็คือพอเราได้ข้อมูลมาเนี่ยเราอาจจะเป็นใช้การฟิลเตอร์ลากคุมทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราอาจจะเรียงนะครับ ก็มากดที่ไอหัวลูกศรข้างล่าง newest to lowest to oldest นะครับ หรือไม่ก็ oldest to newest นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค ทีเนี้ยพอเราได้ข้อมูลที่เรียงตัวกันในลักษณะนี้มาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ ข้อมูลแต่ละช่องเนี่ย มันจะมีความแตกต่างกันนะครับ ข้อมูล Open หรือว่าคอลัมน์ C เนี่ยเป็นข้อมูลราคาเปิดของหุ้นตัวนั้นนะครับ ข้อมูลคอลัมน์ D High คือข้อมูลที่ราคา สูงที่สุดของหุ้นตัวนั้นณวันนั้นนะครับ ข้อมูลคอลัมน์ E นะครับหรือว่า low เนี่ยจะเป็นข้อมูลหุ้นที่ราคาต่ำที่สุดของหุ้นตัวนั้นณวันนั้นครับ แล้วก็คอลัมน์สุดท้ายคือ F ข้อมูลตัวนี้จะเป็นข้อมูลราคาปิดของหุ้นตัวนั้นณวันนั้นนะครับ ซึ่งพอเราได้ข้อมูลทั้ง 4 คอลัมน์มาแล้ว รวมถึงตัวคอลัมน์ date ที่เป็นข้อมูลแกนนอนของเราแล้วเนี่ย เราก็จะลากคลุมข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็มากดที่ insert แล้วมากดที่ recommended chart นะครับ ทีนี้มากดที่ all chart แล้วก็มากดที่ stock นะครับ จากนั้นก็มาเลือกช่องที่ 2 นะครับ open high low close แล้วก็กดโอเคไป จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้กราฟที่มีหน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำถัดมาก็คือเราต้องเปลี่ยนสีนะครับ เราจะเห็นว่าสีดำเนี่ยมันจะแทนด้วยหุ้นที่วันนั้นเนี่ยมีการปิด ติดลบนะครับ หรือว่าลดลงจากวันก่อนครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่สีดำนะครับ เป็นแท่งสีดำแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ กลับกันถ้าเป็นสีขาวหมายถึงว่าหุ้นที่ปิดเนี่ยแล้วปิดบวกนะครับ ก็คือราคาเพิ่มขึ้นจาก เมื่อวานนะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว กราฟแท่งสีขาวนะครับดับเบิลคลิกไป แล้วก็มันจะขึ้น format up bar ขึ้นมาตรงนี้เราเปลี่ยน color เป็นสีเขียวนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้กราฟในหน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ทีนี้เนี่ยผมอยากให้ scale ตัวข้างล่างเนี่ยที่มันถี่ๆแบบ 2 วัน 2 วันอย่างเงี้ยที่มันมีข้อมูลที่ถี่กันเกินไปนะผมอยากปรับให้แสดงเป็น 5 วันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกมาที่ตัว axis ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่าตรงกรอบ unit เนี่ยมันกำหนดเป็น 2 day นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น 5 day นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะแบ่งเป็น 5 2 วันที่ 2 แล้วก็บวกอีก 5 วันก็เป็นวันที่ 7 บวกอีก 5 วันก็เป็นวันที่ 12 นะครับ เราก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมี กราฟมันจะกระโดดไปนะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องว่างนะครับ ตรงนี้เป็นช่องว่าง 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 ซึ่งมันเกิดจากการที่ เราให้ตัวกราฟแกน นอนนะครับ หรือแกน x เนี่ยเป็นเดทนะครับ ซึ่งหมายถึงว่า ตัวกราฟตัวเนี่ยมันจะ include หรือว่ารวม ตัวข้อมูลที่อยู่ในวันเสาร์อาทิตย์ไปด้วย ซึ่งในตลาดหุ้นปกตินะครับ จะปิดวันเสาร์อาทิตย์ ดังนั้นจะไม่มีข้อมูลวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือว่าวันหยุด ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเราควรที่จะเอาวันหยุดพวกนี้ออกไป แล้วก็ดับเบิลคลิกที่แกนตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า axis option มันเด้งขึ้นมา format axis เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็เรามาดูที่ axis option ตรงนี้ ทีนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าตัว axis type เนี่ยมันจะไป default อยู่ที่ automatically select based on data นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนเป็น text axis นะครับ ทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ากราฟมันจะชิดกันแล้ว เพราะว่ามันจะตัดตัวข้อมูลที่เป็นวันเสาร์อาทิตย์ออกไป โดยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่รู้หรอกว่าวันเสาร์อาทิตย์คือวันไหน แต่ว่ามันจะ based on หรือว่าขึ้นอยู่กับตัว date ในคอลัมน์ B ของเรานะครับ ถ้ามันไม่มีวันเสาร์อาทิตย์ มันก็จะไม่ได้โชว์ในกราฟ ครับทีนี้นะครับผมอยากจะตกแต่งมากขึ้นนะครับ ให้มันสวยงามมากขึ้น ก็ ผมก็จะลองเปลี่ยนตัว background เป็นสีเทาสีมืดๆนะครับ ผมชอบแบบสไตล์แบบ dark dark อะไรเงี้ย ผมก็กดดับเบิลคลิกไปที่ตัวชาร์ตนะครับ แล้วก็เปลี่ยน fill จาก color สีขาวเนี่ยเป็นสีมืดนะครับจะเป็นสีน้ำเงิน ประมาณนี้แล้วกัน นี้แล้วกัน แล้วผมก็จะใช้ฟอนต์เป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ก็คลิกไปแล้วเปลี่ยนฟอนต์เป็นสีขาวแล้วก็ตัวหนาด้วย ทีนี้ไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยผมไม่อยากได้นะไอ้ตัวเส้นตรงนี้ ก็ลบไป แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมอยากเปลี่ยน ตัวขอบให้มันเป็นสีขาวนะครับ มันจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้นแทนที่จะเป็นสีเทา ก็ดับเบิลคลิกไปที่ตัวแกน ตัว แท่งสีเขียวนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นตรง format up bar ขึ้นมา แล้วก็ตรงเนี้ย มากดที่ color จากสีเทาเป็นสีขาว เช่นเดียวกับแท่งสีแดงนะครับ หรือว่า format down bar นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยน color จากสีเทาเป็นสีขาว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเส้นนะครับ แล้วก็กดที่ตัวเส้น เป็นเส้น high กับ low นะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนจากสีเทาเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะครับ เราก็ใช้กราฟหน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ทีนี้ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น BM แล้วกัน BM stock price แล้วก็จะเปลี่ยนสีให้มันสวยงามมากขึ้น อะไรต่างๆนานาอันนี้ก็แล้วแต่ preference หรือว่าความชอบของเพื่อนเลยนะครับ ครับถัดมาผมอยากที่จะปรับตัวระยะห่างระหว่างตัว candlestick หรือแท่งเทียนเนี่ยให้มันชิดกันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมก็มากดที่ตัวกราฟนะครับ แล้วก็มากดที่ตัวไอ้ drop down list ตัวสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ตัว series close นะครับ ทีนี้มันจะขึ้นตัว series option ตรงนี้ขึ้นมา gap width ถ้าเราอยากให้ ช่องว่างหรือ gap เนี่ยมันน้อยลงแล้วก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ จะเห็นว่ามันก็เกือบจะติดกันเลย ติดกันเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มันห่างกันมากๆนะครับ เราก็เลื่อน gap width ไปด้านขวา นะครับ แต่ผมชอบให้มันอยู่ประมาณแบบ เนี่ยติดกันหน่อยมันจะได้ดูสวยงามนะครับ เป็นแบบนี้ ครับสำหรับส่วนสุดท้ายผมอยากที่จะเพิ่มเส้น moving average นะครับ หรือว่าเส้นที่บอกว่าราคาหุ้นย้อนหลังไป N1 นะครับ ราคามันเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งความสำคัญของเส้นนี้ก็คือว่าเราก็สามารถรู้นะครับว่าราคาย้อนหลังกี่วันเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวแท่งที่มันเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ย มันอยู่เหนือหรือมันอยู่ใต้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ตัวเส้น moving average 2 วัน หรือว่าราคาย้อนหลังไป 2 วันนะครับ ถ้าเพื่อนๆงงก็ไม่เป็นไรนะครับ สามารถไป search หาข้อมูลใน Google ได้นะครับ หรือว่าใน YouTube เนี่ยว่าmoving average คืออะไรนะครับ ทีนี้ผมการที่เราจะเพิ่มเนี่ยผมต้องมากดที่ตัวชาร์ตตัวนี้แล้วก็มาบวกนะครับ แล้วก็มากดที่ trend line ทีนี้มากดที่ตัวขวาก่อนนะครับ drop down ด้านขวา แล้วก็มากดที่ two period moving average ตรงนี้มันจะเด้งตัวหน้าต่าง add timeline add trend line ขึ้นมา ตรงนี้แล้วกดที่ close นะครับ แล้วกดโอเคไป ทีนี้เพื่อนจะเห็นแล้วมันจะเป็นกราฟน้ำเงินกราฟจุดไข่ปลาสีน้ำเงินนะครับ แต่มันมองไม่ชัด ผมก็เลยอยากเปลี่ยนสีขาว แล้วก็ผมก็เลยมากดที่ตัวเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ โดยการมากดที่ fill line จากสีน้ำเงินเป็นสีขาวนะครับ เราก็จะได้กราฟหน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ซึ่งก็จะสวยงามมากขึ้น ทีนี้ถ้าเราอยากที่จะเปลี่ยนจาก 2 วันเป็น 5 วันก็ได้นะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า period อยู่ แล้วก็แค่ลบตัวเลข 2 เป็น 5 ทีนี้เพื่อนจะเห็นว่ากราฟมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเอาค่าเฉลี่ย 5 วันดังนั้น ตัวข้อมูลที่ก่อน 5 วันเนี่ยมันจะไม่มีเส้นตัวนี้นะครับ เพราะมันใช้ข้อมูลย้อนหลัง ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ข้อมูลที่มันมีความต่อเนื่องกันนะครับ ก็อาจจะปรับตัว period ให้มันน้อยหน่อยก็อาจจะเป็น 2 วัน ก็จะหายไปวันเดียวนะครับตรงนี้ แต่นี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับว่าต้องการตัวเส้นนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องใส่มันเข้าไปนะครับ ครับทีนี้มีจุดเล็กๆน้อยๆอีกนิดหนึ่งนะครับ คือผมอยากที่จะเปลี่ยนชื่อตัวจุดไข่ปลาตรงนี้นะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกไปที่ไอ้เส้นนี้ แล้วก็มากดที่ตัว Trend Line Option นะครับ ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะมี Trend Line Name ตรงนี้เนี่ยให้กดไปที่ Custom นะครับ เราก็สามารถคีย์ได้เขียนเองได้จะเป็น two day moving average นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็ลบไอ้พวกที่มันไม่เกี่ยวข้องออกนะครับ พวกนี้เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัว high low open close เนี่ยมันเป็นหน้าตาลักษณะไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเหมือนตัวนี้ยังโอเค คล้ายๆกันแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบลงประมาณเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงได้ไอเดียในการสร้างกราฟหุ้นที่สามารถที่จะ แสดงออกมาในรูปแบบ candlestick หรือกราฟแท่งเทียนได้นะครับ รวมถึงการ add ตัวเส้นประ ซึ่งเป็นข้อมูลตัว moving average หรือข้อมูลราคาปิดย้อนหลังของหุ้นตัวนั้นๆได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด subscribe ให้ช่อง EAZY IT เพื่อไม่พลาดคลิปดีต่อไปในอนาคตนะครับ วันนี้แพทริกจากช่อง EAZY IT ก็ขอลาไปณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ